สวัสดีครับ ท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ คลิปนี้พามาดูรถขุด DOOSAN DX สองสองห้า แอล ซี นะครับ รถขุดพิกัดน้ำหนักครับขนาด ยี่สิบเอ็ด ตัน ห้าร้อย กิโลครับ เป็นรถขุด จากสัญชาติเกาหลีครับประเทศเกาหลีใต้นะครับ รถขุดที่อันดับหนึ่งในเกาหลีนะครับตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาครับ ดูซานนี่ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท World Tractor หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ มาดูครับงานขุดดินลูกรังครับ ดินลูกรังนี่สวยครับ สเปค อย่างดีเลยครับเอาไว้ทำถนนนะครับ เป็นรถของบริษัทวงสวัสดิ์ก่อสร้างนะครับ ท่านใดก็มาดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบผลงานเราก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ Facebook ก็ฝากกดไลค์ที่เพจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยครับ คลิปเราจะลงสองช่องทางนะครับ สเปคคันนี้ครับใช้เครื่องยนต์ของดูซานีครับรหัส ดี พี ห้าแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหกสูบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าครับวัดรอบ สองพัน รอบต่อนาทีครับ ปั๊มไฮดรอลิกจะใช้ของคาวาซากิ เค สาม วี ครับ ตอนนี้พุ่งกี่ครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับแล้วแต่เราจะเลือกครับ มีลายไพปิ้งติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับ ช่วงล่างก็ แอล ซี ครับ โรลเลอร์แปดลูกครับ แคเรียสองครับไปแท็กแปดสิบเซนครับ ตัวนี้ราคา รู้สึกว่าจะสามล้าน กลางๆครับ สนใจแล้วก็ติดต่อได้เลยครับบริษัทโปรเทคเตอร์ครับ หรือว่า Facebook ก็ดูซานไทยแลนด์นะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับภาคใต้ครับฝนตกครับก็ ฝนแรงก็มาถ่ายให้ดูนะครับ เลิกงานแล้วครับ เสียดายจังครับได้ถ่ายมาแค่นี้ครับ ก็ขออภัยสำหรับท่านผู้ชมด้วยครับ พอดีฝนเริ่มตกแล้วครับก็เลยหน้างานสั่งหยุดก่อนนะครับ แล้วคลิปหลังวันหลังเราจะมาถ่ายใหม่นะครับ